เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับหลังจากที่ทนายโชคได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับทนายโชคทิวากรนะซึ่งก็บอกว่าเตรียมเอาผิดนะยูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์ดังด้วยนะที่บอกว่าเนี่ยมานั่งด่าชาวบ้านนะเป็น 2-3 ปีเนี่ยแล้วก็ล่าสุดบอกว่าปากพาจนนะซึ่งพี่น้อง FC หลายคนที่เข้าไปฟังเนี่ยต้องบอกว่าเนี่ยต้องใช้กฎหมายหยุดพฤติกรรมนะของคนที่ไปนั่งด่าชาวบ้านที่เห็นต่างแล้วก็รวมทั้งบูลลี่คนในครอบครัวหนึ่งนะที่ถูกกล่าวหามาตลอด3ปีนะก็ต้องขอบคุณทางทนายโชคที่ได้ออกมา พูดประเด็นนี้นะครับแล้วก็เคลื่อนไหวเรื่องนี้นะครับที่จะเอาผิดยูทูบเบอร์ดังดังกล่าวนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่รู้จักทนายนะแต่ก็พูดโดนใจนะก็กดไลค์ให้ทุกครั้งซึ่งทนายก็ออกมาพูดในประเด็นนี้แล้วก็ล่าสุดก็เตรียมเอกสารต่างๆที่จะเอาผิดยูทูบเบอร์ดังกล่าวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะพี่น้อง FC ที่เข้าไปฟังก็ต่างที่บอกว่าเนี่ยเขาก็มีรายได้จากการด่าการใส่ร้ายคนอื่นมานานมากนะถ้าวันนี้จะโดนคนเอาจริงนะคนจริงก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำอะไรได้แบบนั้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็สิ่งที่พี่น้อง FC หลายคนก็รอนะรอว่า คนนะดังกล่าวหรือยูทูบเบอร์ดังกล่าวนะครับที่จะได้รับผลอย่างไรนะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ทางทนายโชคก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับแล้วก็เตรียมเอกสารก็เข้าพบพนักงานสอบสวนในประเด็นดังกล่าวด้วยครับ
กับผมทนายโชคทิวากรครับขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มกับอีก 15 นาทีนะครับผมครับก็เสร็จสิ้นจากภาระ เรียบเรียงคำฟ้องคดีอาญาข้อหา ดูหมิ่น บุคคลอื่นด้วยการโฆษณานะครับผมก็15 กรรม 15 วาระนะครับผม ก็เสร็จสิ้นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้อาบน้ำเพื่อที่จะมาพูดคุยกันนะครับผม ก็ได้ฟัง คุณ อะไรนะแป๊บหนึ่งนะครับผม คนที่ จะถูกฟ้องพรุ่งนี้นะครับผมครับก็ คนที่อยู่บ้านกกอกอายุ37ปีนะครับผมครับ ผมได้ฟังในคลิปเขาแล้วเนี่ยผมรู้สึก กระอักกระอ่วนนะครับผม อยากจะอ้วกนะครับผม เพราะอะไรครับผมเพราะว่า เป็นผู้ชายอะไรที่พูดไปแล้วกรีดปากกรีดคอนะครับผมครับก็ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวนะครับ แต่กริยาท่าทางของคุณแล้วก็อากัปกิริยาของคุณนะครับผมมันก็เหมือนน่าจะดูแล้วก็อยากจะผะอืดผะอมนะครับผมครับก็ ไม่เป็นไรครับผมครับก็ส่วนตัวของคุณนะ ทีนี้ คุณได้กล่าวหาผมในคลิป นั้นวันที่10 มิถุนายนว่า ผมเป็นทนายอะไรยังไงเงี้ยนะครับผมครับ ผมได้ฟังคลิปคุณจนจบนะครับผมเพื่อที่จะเรียบเรียงคำฟ้องนะ คุณพลาดมากเลย คุณกล้าและบ้าบิ่นมาก อย่างที่ไม่น่าให้อภัย ถ้าผมเป็น FC ของ พ่อแม่ของ น้องชมพู่นะครับ คุณกับผมนี่ ไม่ต้องมามองหน้ากันเลย คุณเล่นเปิดเผยออกมาหมดเลยนะ คุณลิปสติก คุณเปิดเผยหมดเลยว่า ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว อะไรยังไงเนี่ยนะครับผมกับผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย นับตั้งแต่วันที่อะไรนะ น้องชมพู่หายตัวนะครับผม และกล่าวถึงอีกบุคคลหนึ่งว่าลงมาจากภูเขา มาดูก๊อกน้ำ ลงมาดูก๊อกน้ำแล้วเจอใคร อะไรยังไงเนี่ย คุณพลาด และคุณ จะทำให้เรื่องเสียหายนะครับผม เพราะคุณเอาความลับในสำนวนเอาข้อเท็จจริงมาในสำนวนหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาเปิดเผยให้บุคคลอื่นเขาทราบ คุณแหวกหญ้าให้งูตื่น เขาไม่ทำกันหรอกครับ คนที่มีความรู้ นอกจากคนที่ไม่มีความรู้ คำพูดของคุณเนี่ยเพื่อที่จะเอาชนะใครบางคน โดยคุณลืมไปว่า เนี่ยเขายังสืบพยานกันอยู่ เขามองช่องทางแพ้ชนะกันอยู่ ภายใต้เงื่อนแง่ของกฎหมาย แต่คุณไม่ได้สนใจ คุณเอาความสะใจ คุณค้าขาย ทำกำไร จากคลิปของคุณ บนความ ชิบหายของคนอื่น ปากคุณอ่ะ มันไม่ควรที่จะ พูดอะไรต่างๆคุณเป็นผู้ชายคุณเก็บคำพูดไว้บ้าง นะ จากที่ผมเคยคิดว่า อาจจะงดสืบพยาน ก็คงไม่ต้องงดครับผมครับ เพราะอะไร รู้หมดแล้วไงไส้พุง คุณพูดตั้งแต่ต้นจนจบเลย ทางเข้าทางออก ที่ผู้ถูกกล่าวหาที่เขาจะเดินทาง คุณพูดตั้งแต่ความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็ไล่ไปจนถึงว่าพบเจอใครอะไรยังไงบ้าง ต้องไปอะไรนะ เติมลมที่บ้านป้าแตบ่อยๆเพราะว่าเขามีเครื่องปั๊มลมมีรถ อะไรเงี้ย ผมไม่อยากจะพูดลึกเพราะว่ามันอยู่ในคลิปคุณหมดแล้ว นะครับ คุณเปิดเผยออกมาจน หมดกระดานเลย คุณไม่เหลืออะไรที่จะเป็นกลเม็ด เคล็ดลับ ปากคุณ มันทำร้ายคุณ และทำร้ายคนรอบข้างคุณรู้ไหม คนฉลาดเขาไม่ทำกัน ผมพูดวันนั้นในคลิปก่อนๆ ผมก็พูดแค่นิดเดียว แล้วผมก็ไม่ได้เอาข้อเท็จจริงมาพูด ผมปรุงแต่ง หยิบยกเป็นตัวอย่างอื่น แต่คุณเล่น เผยหมดกระดานเลย หนักใจ นะครับผมว่าถ้าผมมี คนที่ พูดอะไรไม่มีหูรูดนะครับ คุณลิปสติกคุณทำคุณน่าเกลียดมาก ถ้าผมเป็นญาติคุณนะ เขาสืบคดีกันอยู่คุณไม่รู้เหรอ คุณรู้ไหมว่าถ้าคดีแพ้เนี่ย สมมุติว่าศาลยกฟ้องนะ ศาลยกฟ้อง คุณรู้ไหมว่า เขาอาจจะฟ้องต่อไปอีกว่าใครบ้างที่เบิกความเท็จ มันมีคดีอาญาตามมาอีกนะ เรื่องนี้มันยาว มันไม่ใช่เรื่องสั้นที่คุณจะ สรุปตัดตอน แต่คุณไม่ได้สรุปตัดตอนคุณเอามาเปิดเผยหมดเลย เสียหายสิครับ ผมได้โน้ตไว้ที่ เป็นบางประเด็น นะครับ ผมจะไม่พูดหมดหรอก คุณบอกว่าไม่เคยขึ้นไปภูเหล็กไฟผมจะบอกให้คุณรู้ครับ อย่าว่าแต่ทนายหรือใครอื่นที่ ไม่ได้เป็นเจ้าของเรื่องจะไม่เดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเลยครับผม เผลอๆขออนุญาตนะครับผม ท่านพิพากษาเขาท่านก็ไม่ไปหรอกครับ เพราะว่า แนวทางเนี่ยเขาดูกันออกว่า คุณก็สืบมาสิ คุณก็ถ่ายภาพมาสิ ทุกคนเขามโนออกครับ ไม่ใช่มโนแบบ นั่งเทียน สมมติฐานบนพื้นฐานของความเป็นจริง make sense กฎธรรมชาติกฎธรรมดาที่ย่อมเป็นไปเขาคิดออกครับ น้องชมพู่ไม่ปีนหน้าผาหรอครับ ขึ้นไปบนภูเขาน่ะ เขาปีนไม่ได้ เนี่ยผมพูดแค่นี้นะคุณก็น่าจะเข้าใจนะว่า เขาจะออก เลี่ยงยังไง นะครับผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะแต่ผมกำลังวิจารณ์พิจารณาว่า คุณพลาด มากๆ ก็ อยากจะตักเตือนคุณว่า เรา วิจารณ์ภายใต้สมมติฐานที่ ในความน่าจะเป็นนะครับผมเราอย่าไปแตะต้องเนื้อหานะ เราก็ วิจารณ์ไปด้วยความเป็นธรรมนั่นแหละ น้องชมพู่เขาเสียไปแล้วนะครับผมพ่อแม่เขาก็เสียใจ ทนายเองก็ไม่ใช่ว่าจะมาพูด เอาประเด็นเนี้ย มาเป็นข้อ อะไรไม่พูดหรอกครับผมเพราะว่า มันเป็นเรื่องเสียมันเป็นเรื่องที่พ่อแม่เขาเสียใจจริงๆ เขาเสียชีวิตเนาะ แต่เรากำลังจะมองว่า คือฝ่ายคุณอะมองว่า อีกฝ่ายหนึ่งน่ะ เป็นผู้กระทำ แต่ผู้กระทำน่ะ ที่เขาถูกกล่าวหาน่ะผมจะบอกคุณว่า เขาไม่ได้กระทำ นะครับ แล้วเรื่องอะไรเขาจะไป รับผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้กระทำ คุณรู้ไหมว่า ผู้ต้องหาที่แท้จริงเนี่ย เขาก็อาจจะมองดูเรื่องราวพวกเราอยู่ห้ำหั่นกันเอาเป็นเอาตาย เขาอาจจะหัวเราะอยู่ นะครับ เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันต้องจับผู้ต้องหาตัวจริงให้ได้ นะครับ มูลเหตุชักจูงใจที่เขาจะทำน้องชมพู่แบบนั้นน่ะ มันมีไหม มูลเหตุมันต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอเนี่ยครับผมพวกเราดูกันนะในทางกฎหมายเนี่ย มูลเหตุชักจูงใจเนี่ยทางกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากทฤษฎี คนเราทำผิดต้องคนเราจะฆ่าคนตายได้มันต้องมีมูลเหตุชักจูงใจที่ หนักแน่นเพียงพอ เช่นโกรธโมโหโทสะ เสียผลประโยชน์อะไรเงี้ย สมมุตินะครับ มันต้องมีมูลเหตุ นะครับ ก็ ฝากไปยังทุกๆท่านนะครับผมก็ ไม่อยากจะวิจารณ์ไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปนะครับผมก็พยายามวิจารณ์เฉพาะแต่ในเนื้อหาของวิชาการ วิจารณ์พิจารณาด้วยความเป็นธรรมนะครับผม เข้าใจทางฝ่ายผู้สูญเสีย เข้าใจทางฝ่ายผู้ที่ถูกกล่าวหาเพราะโทษร้ายแรงนะครับผมครับ ถ้า ก็คือว่าถ้า ผู้ต้องหาตัวจริงเขาดูพวกเราชกกันพูดง่ายนะเขาคงหัวเราะนะครับผม นะครับ ขออนุญาตจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทนายโชคทิวากรด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป พี่น้อง FC นะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ TP Skin นะลุงป้านะครับก็ถือว่าช่วยในการเติมพลังเติมแรงใจในการดำเนินการในเรื่องของคดีความแล้วก็ลุงป้าก็จะได้นำในส่วนนี้ไปทำสาธารณประโยชน์อย่างอื่นต่อไปขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้สวัสดีครับ เสน สินรินทร์สเตชัน